มาแล้วครับ วันนี้ขอรีวิว อีกสถานที่หนึ่งเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็น แก้วเยตินะครับ ที่สั่งไปตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคมนะครับ ก็ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันสามารถสั่งจากเว็บแล้วก็ส่งมาที่ไทยได้เลยแต่ไม่ได้นะครับ ก็คือเขาส่งแค่ในอเมริกานะครับ ก็เลยส่งไปที่ชิปปิ้งแล้วชิปปิ้งก็ส่งมาให้นะครับ ก็เลยใช้เวลา
แต่ว่าอย่างเรื่องน้อง
ผลิตอยู่ สอง สัปดาห์ แล้วก็
จะพาไปเขา
ส่งมาอีก สองสัปดาห์นะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด นะครับ ก็เกือบ หนึ่ง เดือนพอดีนะครับ ในการรอนะครับ สั่งไป สาม ชิ้นนะครับ แต่ได้มา สอง กล่อง ก็เลยสงสัยอยู่ว่ามันเป็นยังไง <laughs> ทำไมมันมา สอง กล่อง ส่งมาไม่ครบหรือ หรือว่า
ถ้าเดินเข้าไปประตูก็คือจะเป็น
อันนี้ก็อันนี้อันนึง อันนี้สองอันหรือเปล่านะครับ ก็
หมดเลย
แกะอันเลยแล้วกันนะ
แล้วหนูก็จะมี
นี่นี่ ว่า ดี น้ำหนักดีโอ้
เพราะว่าแบบ ไอ้
อันนี้มา สองชิ้นนะครับ ในนี้
organize อะค่ะ
แล้วก็เป็นการกระแทก ทั้งหมดนะ ก็ถือว่าเป็น
บน
แพ็คมาดีนะครับ
มันจะแบบ
แพ็คมาดี
เหมือนมันจะไม่เห็น
โอ้ ใบแรกสีเหลืองนะครับ นี่เป็นแก้ว เป็นแก้วสกรีน
มันมัน พักหนึ่งเนาะตรงหน้าเวที
แก้วสกรีนชื่อนะครับแล้วก็มีตาเยติ แบบสกรีนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ
เขาเขาก็เลยบอกว่าอยากให้ต่อออกมา
ก็โอ้โห
อีกอย่างหนึ่ง
สวยงาม
อีกอย่างหนึ่งเหมือนบริเวณ
อ๋อ นี่มีแบบฝานี่สามารถแบบ
ถ้าเขาเอาของเข้าไป
เปิด โกรกได้เลยนะเนี่ย
เหมือนแบบมันอาจจะได้
อันนี้ไม่ใช่แบบหมุนนะครับ เป็นแบบ
ต่อเวทีออก
กดลงไป
หนึ่งเขาบอก
ฝาเปิดปิดได้โหน้ำหนักโคตรดี
ว่าแบบ
หนักมากนะครับ
เพราะว่า
อีกชิ้นหนึ่งนะครับ นี่
ได้
ชิ้นนี้จะเป็น
มันไม่ใช่ของ
ตัวใส่กับกระป๋องนะครับ ผมสกรีนลายเดียวกันเลย
เขาแหละจ้างมาให้
สกรีนลายเดียวกันเลยนะครับ
คิดว่าเออถ้า
อันนี้แบบว่าเปิดนี้ออกมา แล้วก็เอากระป๋องยัดลงไปนะครับ เว้ยนี่แถมกระป๋องมาด้วย กระป๋องเยตินะครับ
เพื่อแบบ
เออ
จังสิได้ประยุกต์
แถมกระป๋องเยติมาด้วย อันนี้ก็ลงไปอย่างนี้นะครับ
แบบแต่ว่าคนก็
นี่
ลองหา
สองใบ
ถ้าได้ก็จะบอกเขาถ้าได้เขาก็จะจ้าง
เออ ก็คุ้มเลยนะ กับการรอเนี่ย สั่งง่ายสบายนะฮะ แต่ว่าราคานี่เอาเรื่องอย่างเงี้ย อันนี้เป็นตัวคัสตอมแบบหน้าหลังนะครับ
เออเดี๋ยวไป
ใบใหญ่สุดที่เยติได้ได้ทำไว้นะครับ
ได้
โห ห่อมาอย่างดีก็คือแบบ
ขอบคุณนะ
ส่งมาดีมากอะนะครับ เพราะว่า ถ้ามันเกิดการถลอกอะไรเงี้ย มันก็จะต้องเคลมต้องอะไรค่อนข้างวุ่นวายนะครับ ตัวนี้เป็นแก้วใบสีฟ้า นี่
แม่โทรมาอยู่ที่
โอ้ เฮ้ย ตัว ฝาแก้วก็ล็อกได้เหมือนกันนะครับ โอ้ยทำไมทำไมมันแน่นอย่างเงี้ย
โอ้
ต้องทำไงอะ
ขอบคุณนะคะที่แบบเดี๋ยวน้องรับสายแม่เดี๋ยวแม่
เพรส สไลด์ อ๋อ โอ้โห
ค่ะแม่
อ๋อ กดนิดนึง กดนิดนึงนะครับ
สามสามสอง
เออ สบายสบายนะ สบายสบาย นี่ สกรีน
อยู่กับ
สกรีน Loengnok Toys นะครับ นี่ นี่ นี่เป็นตา ตาร้านนะครับ อันนี้เป็น Loengnok Toys สโตร์นะครับ โอ้โห น้ำหนักอย่างดีนะครับ อันนี้ก็เป็นแก้ว แก้วเยติของเรา